ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel ไม่ได้มาเล่นๆ ลีซอ ซุ่มซ้อมมวยเตรียมขึ้นสังเวียนกำปั้น 10 fight 10 ถือว่าสร้างความฮือฮาทีเดียวสำหรับลีซอ ธีรเทพ วิโนทัย กองหน้าจอมเก๋าของฉลามชล ชลบุรี เอฟซี สโมสรในศึกไทยลีก ที่เตรียมถอดสตั๊ดชั่วคราว หันมาสวมนวมขึ้นสังเวียน 10 fight 10 ทางช่อง Workpoint โดยล่าสุดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ดาวยิงวัย 35 ปี ได้เริ่มประเดิมซ้อมอย่างจริงจัง ภายใต้การฝึกสอนของครูดาม ศรีจันทร์ และมนัส บุญจำนงค์ อดีตกำปั้นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก ที่โรงเรียนสอนมวยไทยครูดามยิม ซึ่งดูจากหน่วยก้านแล้ว ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาทีเดียว ไม่ว่าจะรูปร่างที่รักษาความฟิตได้ดี แม้จะไม่ได้แข่งขันเกมลูกหนังมานานกว่าหลายเดือน รวมถึงลีลาการออกหมัด 1-2 ที่หนักแน่นไม่แพ้นักมวยอาชีพ สำหรับ 10 fight 10 ถือเป็นรายการที่นำคนดังในวงการต่างๆ มาชกกันแบบจริงจัง ไม่ต่างจากนักชกอาชีพ โดยกระแสนั้นถือว่าดีทีเดียว สำหรับซีซั่นแรกที่ผ่านมา ทำให้มีซีซั่น 2 และต่อยอดจนมาถึงตอนนี้ ส่วนคู่ชกของเจ้าตัวจะเป็นใครอันนี้ต้องรอติดตามกัน สำหรับลีซอ ถือเป็นนักเตะระดับท็อปของเมืองไทย และมีแฟนคลับติดตามมากมาย โดยเคยค้าแข่งกับ BEC เทโรศาสนะ เคลิเซ ในลีกเบลเยียม เมืองทองยูไนเต็ด บางกอกกลาส FC เพื่อนตำรวจ ทรูแบงคอกยูไนเต็ด และชลบุรี FC ติดทีมชาติไทยทั้งหมด 52 นัด และทำไปได้ถึง 17 ประตู